รัฐบาลจีนเนี่ยจะสนับสนุนคนจีนด้วยกัน
อืม
ก็จะมีการตั้งกำแพงสินกำแพงภาษีนะป้องกันให้สินค้าต่างประเทศเข้ามาเนี่ยก็เข้ามายากนะ
เอ๊ะมันมีเหมือนเหมือนเหมือนจีนเขามีระบบเขามีเหมือนเขาทำมันดูง่ายเนาะอ่ามัน
หมายถึงยังไงหมายถึงไง
เวลาจะส่งออกมาบ้านเรา
เออส่งออกมาประเทศไทยง่าย
ก็อ้าว อ้าวอ่าดูดูดูง่ายดูง่าย
แต่ของไทยจะกลับเข้าไปคัดจีนเนี่ยยาก
อ่าทีนี้เราย้อนกลับมาประเด็นนี้แหละเออจะกลับไปเขาเนี่ยมองมองมองตอนนี้ที่เราพูดไปหลายตอนแล้วเรื่องโลจิสติกเขาเขา
เออ
practical มากอย่างที่อาจารย์
เออแพ็คที่เขามีการ subsidy ด้วย
อ่าหรือมีมีมี subsidy มีการสนับสนุนเต็มที่เลยทีนี้จังหวะย้อนกลับไปเนี่ยนะครับอาจารย์
เออเออ
เราจะสู้ยังไงครับเราตั้งรับอย่างเดียวก็นั่น
เออเรา เรายกตัวอย่างให้ก่อน
นะ
ยกตัวอย่างให้เห็นก่อนว่ามันเข้าไปยากน้อยแค่ไหน
อืม
นะการที่ส่งออกของไทยเข้าไปในประเทศจีนเนี่ยมันยากลำบากเพราะว่ามันจะมีกระบวนการที่ยุ่งยากนะครับแล้วส่วนใหญ่คนรัฐบาลจีนเนี่ยจะสนับสนุนคนจีนด้วยกัน
อืม
ก็จะมีการตั้งกำแพงสินกำแพงภาษีนะป้องกันให้สินค้าต่างประเทศเข้ามาเนี่ยก็เข้ามายากนะอย่างอเมริกาเนี่ยเข้าประเทศจีนนี่ยากอยู่เหมือนกันแหละจนเขาอเมริกาต้องร้องโอดโอยเลยต้องบอกให้จีนเปิดประเทศเยอะๆกว่านี้นะอย่างเหมือนกับไทยไทยก็เป็นสินค้าต่างประเทศต่างชาติเข้าไปจีนกันแล้วอย่าลืมนะคนจีนเนี่ยมีมีผู้ผลิตสินค้าของจีนเนี่ยมันแข่งกันเยอะอยู่แล้วมันผลิตสินค้าเยอะแยะอยู่แล้วมันแข่งกันเยอะอยู่แล้วเราก็เข้าไปเป็นแค่อีกคู่แข่งอีกคนหนึ่งในตลาดของจีนนะเพราะฉะนั้นการเข้าไปเนี่ยถ้าสินค้าคล้ายๆกับจีนอยู่แล้วเนี่ยคงจะเข้าไปยาก
อืม
นะแต่ถ้าสินค้าที่เราเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะโดดเด่นเช่นเอาง่ายๆเลยคนไทยคนจีนก็ชอบเกาหลีก็ชอบญี่ปุ่นก็ชอบคือยาดม
อ่า
เอ่อยาดมนี่เข้าไปขายที่จีนนี่ขายได้แน่เพราะว่าจีนอาจจะไม่มียาดมหรืออาจจะดมแล้วกลิ่นดมกลิ่นไม่สู้คนใดไม่ได้อย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นยาดมก็เข้าไปขายในจีนได้ว่ามันมีความโดดเด่นของตัวสินค้าอ่าก็คิดอย่างเงี้ยว่าเราจะขายอะไรให้มันมีสินค้าที่มีโดดเด่นเข้าไปขายในในประเทศจีนแต่ก็โอเคแหละในการเข้าไปขายในสมมติว่าจะขายในเถาเป่าก็มีข้อกำหนดข้อจำกัดของเถาเป่าจะไปขายในทีมออันนี้เหล่านี้ก็เป็นอีคอมเมิร์ซชื่อดังของจีนนะของทีมอเอ่อทีมอเถาเป่านะครับก็มีข้อจำกัดของมันอย่างเช่น
อืม
เถาเป่าบอกว่าคนที่ขายจะต้องจดทะเบียนในประเทศจีน ทีมอลยากกว่านั้นอีกก็คือจะต้องจดในประเทศจีนและดำเนินการค้าในจีนมาไม่ต่ำกว่า หนึ่งถึงห้า ปี
อืม
เห็นไหมมันยากเข้าไปอีกนะแต่โอเคสมมุติว่าฝ่าฟันไปได้แล้วสินค้าของเราต้องมีความโดดเด่นด้วย
อืม
นะถึงจะทำให้สินค้าเราขายในประเทศจีนได้
อืม
ยกตัวอย่างเอาง่ายๆยาดมนะหรือนมแพะอย่างเงี้ยที่อัดเม็ดนมเออนมไม่ใช่นมไม่ใช่นมแพะนมอัดเม็ดที่ขายดีของจิรดาใช่ไหมอันนี้ขายได้อย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม อืมนมอัดเม็ดอา หลัง ๆ ก็เริ่ม เราก็เริ่มจะเห็นหลาย
ปรากฏว่าของจีนไปก๊อปใช่ของจีนไปก๊อปนมนมอัดเม็ด
ๆแบรนด์ มันมี มันมี มันมีประวัติศาสตร์ มันมี เขาเรียกว่า Case Study มาเยอะแยะแม้แต่กระทั่ง
เยอะแยะเยอะแยะ
คือแบรนด์ไหนเราก็ เราก็ไม่ได้มองว่า โอเค มันอาจจะเป็นสินค้าคล้ายคลึงครับอาจารย์ <chuckles> เราไปเคลมไว้ว่ามันอย่างนั้นก็ไม่ได้นะครับ
ครับ เออ
อ่า แต่ก็ว่าเขามีศักยภาพในการผลิตสู้ ใช่ไหม เราก็ จริง ๆ เราก็ เราก็ต้อง ใช่ไหมครับ
ก็คือของเขามันมีมันมีความเข้มแข็งในการผลิตอยู่แล้วมันผลิตได้ถูกมันผลิตได้เยอะด้วยนะมีปัญหาอีกอันหนึ่งของคนไทยก็คือว่าไปขายที่สมมติว่าสินค้าไทยเนี่ยเอาพาพ่อค้าพ่อค้านำเข้า
อา อืม อืม
จากประเทศจีนมาดูสินค้าไทย
อืม
พอเขาดูโอ้สินค้าไทยคุณดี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 เราจะนำเราจะนำเข้าแล้วนะ
อืม
นะเราบอกว่าเอาสักล้านชิ้นเนี่ยทำได้ไหม
อ๋อ อันนี้ก็ช็อกเหมือนกันนะครับ
เออช็อกถึงแม้จะขายไล่ล้านชิ้นไม่ใช่ว่าจะดีเพราะว่าเขาผลิตมาเขาผลิตได้แค่เป็นพันชิ้นเอง
อืม อา
เอาล้านชิ้นจะทำยังไงขายเขายังไงอะไรนี่
สร้าง สร้างโรงงานเสร็จ
ไม่แทบจะแทบจะไม่มี
ผลิตไม่ทันอามันอือ ๆ
ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปสร้างโรงงานได้ <laughs> ไม่มีเงินแม้กระทั่งจะไปสร้างโรงงานผลิตล้านชิ้นได้เลย
อา
เพราะฉะนั้นการนี้ก็เป็นข้อจำกัดคือสินค้าไทยเนี่ยพ่อค้าคนไทยเนี่ยกำลังการผลิตถ้าเป็นรายเล็กเนี่ยกำลังการผลิตมันน้อย
อืม
ไม่สามารถจะเอาไปขายในตามในจีนได้เพราะว่ากำลังการผลิตน้อยเวลาเขาสั่งเยอะๆก็ผลิตไปได้อย่างเงี้ยเขาข้อจำกัดอีกเหมือนกัน
จริงๆ เคสนี้เราได้ยินบ่อยว่าอ่า
เออ
เวลางานตามงานเอ็กซ์โปต่าง ๆ หรือตามงานแสดงสินค้าที่ตกลงกันว่าโอ้โฮ
เออเออ ครับ
จีนมาเลย
นะ
อาเอาเยอะเลย
บางทีเขาก็ชอบสินค้าไทยแหละ
อาชอบมาก ฟันโชะมาขอล้านชิ้น
ไม่ได้ <laughs> ทำไม่ได้
ครับ
เออ
เอาพูดง่าย ๆ แค่เราจะไปโป๊โรงงานข้าง ๆ มา
ก็ยังไม่มีเงินโป๊เลยล้านชิ้นจะทำยังไง
อา อา อันนี้ก็เราก็ต้องไป อาจจะมีประเด็นนี้ต้องน่าสนใจว่าเอ๊ะจริง
ก็น่าสนใจก็น่าสนใจ
ๆแล้วมัน มันจริง ๆ ที่จริงเราก็
ก็จะเห็นว่าหลากหลายเลยหลากหลายเหตุผลที่ว่าสินค้าจีนทะลักเข้าไทยแต่สินค้าไทยไม่ไปจีนเลยเท่าไหร่สู้เขาไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เลยขาดดุลกันเยอะไง
อืม แล้วอาจารย์มองว่ายังไงครับ ถ้า อ่า นอกเหนือจากยาดม ยาอม ยาหม่องเราแล้วเนี่ย
เออ
นะครับ
ก็อย่างที่ผมว่าสินค้าอย่างอย่างที่ผมพูดมาเนาะยาดมยาอมยาหม่องแล้ว
ที่เราจะสู้เขาเนี่ย อา
ยังมีนารยาที่ทำกระเป๋าแข่งขายมีนมอัดเม็ดที่ขายได้
ครับ ครับ
นะมีอาจจะมีพวกสินค้าหนึ่งที่ขายขายได้แน่ๆเลยคือสินค้าประเภทเครื่องสำอางนะเครื่องสำอางนี่ดูสถิติผมดูสถิติในส่งออกไปประเทศประเทศจีนเยอะมากนะครับ
อืม อา
เออส่งออกประเทศอย่างอย่างเนี้ยอย่างผมดูปีเดือน ปีที่แล้วมั้งปีที่แล้วนี่เครื่องสำอางของประเทศไทยนี่ส่งออกจีนเป็นหนึ่งในสิบเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเครื่องสำอางหรือพวกสมุนพวก herbal พวกสมุนไพร นี่จะขายได้แต่ว่าต้องผ่านอย.เขานะผ่านขั้นตอนของเขานะ
อืม เนี่ย เคสนี้ผมก็อันนี้ผมผมเสริมอาจารย์นิดหนึ่ง
เออเออ
เรื่องเรื่องของอย.บ้านเราจริงๆเนาะเรื่องกระบวนการหรือว่าเรื่องการขอใบ
อืม
certificate ต่างๆเนี่ย
เออเออ
ประเด็นนี้ผมเคยผมน่าผมน่าจะพูดไปเมื่อหลายตอนที่แล้วว่า เอ๊ะมันก็มีปัญหาเหมือนกันนะแบบที่บ้านเราระบบมัน การขอมันชัดเจนไหมมันกระบวนการ มีมีผมยกเคสของของท่านหนึ่งที่เป็นผู้ประกอบการที่ผลิต เกี่ยวกับสมุนไพร
ครับ
อาจจะไปที่นี่ก็บอกว่ายังสแตมป์ให้ไม่ได้
ไปที่จีนเนี่ยแหละ
เป็นของอันนี้อ่ะไม่ไม่ของไทยเราเองเนี่ยยังไม่ได้ออกไปไหนเลยครับ
ของไทยเราเลย อ่า
อยู่บ้านเราเองเลยเนี่ยเนี่ย
จะไปขออย
อ่าจะไปขออยอ่ะอันนี้ได้แล้วมันแต่มันก็ต้องมีอย่างอื่นที่เป็นเป็นสมุนไพรที่แบบบางคนปั๊มได้บางคนปั๊มไม่ได้หน่วยงานนะ
เออเออเออ
ก็โยนกันไปโยนกันมาตอนนี้ยังหาคน
ครับ
อ่ะอันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันที่บ้านเราอาจจะต้องมาดูเรื่องของ
อืม
practical practical ของบ้านเราว่า
ครับ
มันสนับสนุนไหม
ครับ
ยิ่งยิ่งนานวันเข้าวันยิ่งจะมีในเรื่องของอะไรนะคาร์บอนเครดิต
เออ
อ่าไอไอไอเนี้ย
เยอะแยะไปหมด
ผมว่า มันในกระบวนการเรามันทำไมรู้รู้สึกเหนื่อยจัง
อีกอย่างหนึ่งก็คือสมมุติว่าถ้าเราจะส่งของสินค้าพวกนี้ไปประเทศจีน
อ่า
ประเทศจีนเขาก็จะมีขั้นตอนในการรับรองใช่ไหมเพราะฉะนั้นขั้นตอนในการรับรองก็ต้องอาจจะต้องเสียเวลาในการรับรองด้วย
อ่า อืม
อาจจะเสียเวลาเป็นปีๆกว่าสินค้าจะได้รับรองจนกว่าจนจะเอาไปขายได้อะ
อ่า
เอออันนี้ก็เป็นไปได้อันนี้ก็เป็นข้อด้อยเหมือนกัน
บางทีก็หมด passion ในการขายแล้วนะ
เป็นข้อจำกัดเหมือนกัน เอออาจจะหมด passion ในการขายซะไปอีกซะก่อน